โลฮัลโหลโลดีครับ stream ขึ้นหรือยังนะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากเนาะ วันนี้ผมพอดีสั่งชุดลิเวอร์พูล ชุดเยือนนะฮะ ปี 2023-24 สีขาวเขียวนะฮะ วันนี้ก็เลยจะมาแกะให้ดูเนาะว่าเป็นยังไงบ้างจากร้านที่ เดี๋ยวผมบอกอีกทีนึงเนาะแล้วก็แปะพิกัดให้นะ ผมขอตรวจสอบก่อนว่าสินค้าเป็นยังไงบ้างนะครับ พอดีร้านเนี่ยน่าจะเป็นตัวแทนจำหน่ายเนาะไม่ใช่ร้าน official อ่ะก็ ขอเช็คสินค้าดูกันก่อนนะฮะ ก็สำหรับเสื้อนะฮะ มีการแพ็คสินค้ามาก็ประมาณนี้ ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าสินค้าไม่ได้ที่จะแตกหักได้นะ แต่ว่าเรื่องระยะเวลาการส่งอันเนี้ยผมว่าร้านเขาส่งช้าไปนิดนึง แต่ก็เดี๋ยวขอดูสินค้าข้างใน นะฮะ ว่าตรงปกหรือเปล่า สำหรับผมสั่งอ่ะผมสั่งไซส์ M นะครับ อุ้ยแต่ทำไมดูตัวใหญ่จัง ไซส์ M ทำไมตัว อ๋อ นี่ไงไซส์ M เนาะ ไซส์ M นะครับ อาจจะมองไม่เห็นแต่มันแกะตรงไหนวะ พอดีแล้วนี่มือใหม่ซะด้วยสิไม่ค่อยได้สั่งเสื้อ ลิเวอร์พูลเท่าไหร่นะครับ ว่าอาจจะติดเรื่องงบประมาณก็ต้องรอช่วงลดราคานิดนึงนะฮะ เพราะตัวนี้ผมได้มาประมาณแค่ 1,300นะครับ ถือว่าราคาถูกนะ ราคาเต็มมัน 2,900นะครับ ตัวนี้ อ๋อ ไว้แต่ว่าเขาดูแบบ เฮ้ย ดูดีนะฮะ เพราะว่ามีกระดาษรอง โอ้ย เหมือนของแท้เลย เฮ้ย มันต้องแท้สิ มันต้องแท้อยู่แล้วสิ แกะวางไว้นี่ก่อน นี่ อ๋อ ตัวนี้ นะฮะ ไม่บังครับผม นี่ ตัวนี้นะครับ เหมาะไหมเหมาะไหม เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูเลยแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย เฮ้ย ใช้ได้ ใช้ได้เลยนะครับ งานดีนะครับ ตรงกลางอกเนาะ จะเป็นงานสกรีนที่จับแล้วรู้สึกว่า texture เขาดีนะฮะ แล้วก็ตรงตาสโมสรเนาะ อันนี้นะฮะ ก็เป็นการเย็บนะฮะ กับตัว ไนกี้ เนาะ เนื้อผ้าผมว่าใส่สบายร่มนะครับ ผมใส่ออกกำลังกายได้ใส่อยู่บ้านเย็นนะฮะ รู้สึกว่ามีลมพัดเข้ามาได้ นะฮะ ก็ใส่สบายๆ ก็ปีนี้ก็ ฟอร์มดีซะด้วยสิ เดี๋ยวรอดูคืนนี้อีกทีนึงเนาะ <laughs> เป็นไงบ้างไม่อยากออกตัวแรงนะฮะ เจอ Nottingham Forest วันเสาร์ 3 ทุ่มตรงบ้านเราเนาะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นสกอร์กันอีกทีนะฮะ ก็ส่วนเรื่องใครอยากได้นะฮะ ตัวนี้ผมได้มา 1,300 เนาะ ไซส์ M เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้นะฮะ ถ้าต้องการเนาะ เผื่อจะตามกันนะฮะ เพราะว่างานดีเสื้อสวยนะครับผม เท่จริงๆ เท่จริงๆ เสื้อตัวนี้ ขอบคุณครับ ยังไงขอปิดคลิปประมาณนี้